อะไรคะขวด450อะ
ก็ต้องการให้คนใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแพงมากๆเนี่ยบางคนก็ซื้อได้ครั้งเดียว
ก็คือตอนแรกพอดูนะคะ พอดูเราก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะพอคุณน้อยพูดในทีวีของเรามีราคาตั้งแต่100จนกระทั่งถึง1,000 เฮ้ยแสดงว่าไม่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ราคามิตรภาพ
ค่ะ
<laughs> ราคาก็โดนใจด้วยค่ะ ไม่ต้องให้เราคิดมากเลยว่าจะใช้หรือไม่ใช้
ค่ะ ค่ะ
คือพอเห็นราคาปุ๊บโอ๊ยได้เลย
ค่ะ
ตัดสินใจใช้ได้เลย
ค่ะ
พอใช้ไปเรามีความสุขนะคะ สุขใจค่ะ แล้วก็คอยดักติดตาม
ค่ะ
คอยดัก ติดตามทุกอาทิตย์เลย พอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละคร ติดอะไรเงี้ย ก็ได้ธรรมะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ธรรมะด้วยได้ เนอะได้ความสุขอะได้ความสุขทั้งความสุขทั้งทางผิวพรรณทางหน้าตาเราได้สุขใจอะไรจะมาเท่าสุขใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ย ก็มันหายไปเอง
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะ
ค่ะ
หายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือ เราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
<coughs>
ป้าแดงตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ
ค่ะตรงตามนี้เห็นไหมคะ
เออต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแต่ป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยมันแดงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขึ้นไม่เมื่อก่อนโอ้โหห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้น
มันนุ่มขึ้นอ่ะ คือรู้สึกว่า
อันนี้เรื่องของผิว
ผิวรู้สึกว่ามันไม่คือผิวเราก็ไม่เชิงว่าหยาบอยู่นะแต่ว่าเพียงแต่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
ลื่นๆมันใสๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ใช้ต่อไปหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนหนูสิวเยอะกว่านี้อีกนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หนูก็ใช้ไปใช้ไปมันก็หายไปเอง
ตอนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ไปสนใจไง
อ่า
เห็นมันยุบอ่ะหายไป
ทีนี้เรื่องของใจได้ไหม
แต่หนูว่าหนูได้ใจมากกว่านะหนูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันแปลกตรงนี้ว่ามันมีน้ำพลังปลามโนธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เย็นลงใจหนูเมื่อก่อนหนูจะร้อน
ชอบทานมะละกอเหรอคะ
หนูชอบมากเลย
ทำไมอ่ะอร่อยเหรอแล้วผลไม้ชอบอะไรอีก
หนูชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างโอ้โหหายากมากเลย
ชอบทานผลไม้กับเด็กคนนี้
แล้วผักอะทานเปล่าลูก
ถั่ว ลันเตาของชอบ
แล้วทานหมูไหม ทานกุ้งไหมปลาหมึก
ถ้ามะละกอนี่เป็นชามอ่ะ
แล้วหนูไม่ทานเนื้อสัตว์เหรอลูก
ไม่ทานนะคะ
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วหนูเอาโปรตีนมาจากไหนอ่ะ
สาหร่ายสไปรูลิน่า
จริงอ่ะ ทานสาหร่ายยี่ห้ออะไร โอ้โห
เออเรียบร้อยออกทีวี
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรธรรมชาติของเขา ทานสาหร่ายยี่ห้ออะไรจ๊ะ ยี่ห้อของเราสวน ยี่ห้อของในสวนจิต ของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา
คุณเตือนใจเกษียณมาตุเรศอันนี้เป็นหูไม่พูดไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ของพาเมล่าเลยนะคะแล้วก็เป็นพยาบาลแล้วมาไกลด้วยนะคะขอต้องบอกความในใจสักนิดนึงในฐานะที่ได้เข้าค่ายมาถึงวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องจากดิฉันมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ติดต่อทางบ้านอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรืออาจารย์มงคลมาประมาณสัก ปีกว่าๆ
ค่ะ
ตั้งแต่มกรา52นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมาเรื่อยๆ เพราะเป็นคนที่สนใจด้านธรรมะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะนั่งฟังเลย เอ๊ะเขาพูดเรื่องธรรมะ เรื่องบุญกุศลแล้วฟังช่องนี้เถอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอพูดจบแล้วก็ชอบ พอตกท้ายปุ๊บมีเครื่องสำอางด้วยอะไรเงี้ย เอ๊ะมันก็แปลกยังไม่ตัดสินใจอะไร พออาทิตย์หน้าเขาบอกมีเวลาช่วงนี้ถึงช่วงนี้ ก็มาเปิดดูใหม่ เป็นอาทิตย์ที่2 พออาทิตย์ที่2เปิดอีกครั้งหนึ่งก็เลยตัดสินใจเลยว่า เอ๊ะเราลองใช้ดีกว่า เพราะว่าอาจารย์พูดว่าไม่มีสารเคมี เพราะเราเป็นคนที่ชอบสิ่งที่ไม่ใช้สารเคมีอะไรอยู่แล้ว ที่บ้านก็จะใช้ผักปลอดสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้าวสารก็ซื้อไอ้พวกที่ปลอดสารอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจโทรมา มันจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่3เบอร์เรียงกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะโทรไปเบอร์ไหนดี ก็เลยไล่เบอร์แรกดูก่อน ไล่เบอร์แรกก็ไม่ติด พอไล่เบอร์ที่2ก็ไม่ติด พอไล่เบอร์ที่3ก็รู้สึกจะเจอลูกชายอาจารย์นะคะ ก็เลยบอกว่า อันนี้เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางหรือเปล่าคะอะไรเงี้ย เขาก็บอกใช่ครับ พาเมล่าครับ ดิฉันน่ะมีฝ้าอะไรเงี้ย อยากจะใช้ตัวไหนดี ลูกชายก็บอกว่า ลูกชายอาจารย์บอกว่าใช้สบู่สิครับ อย่างเดียวก็พอแล้ว ก็เลยบอกเอาให้ที่มันหายเลยสบู่อย่างเดียวมันไม่น่าหายนะเงี้ย อย่างนั้นก็สั่งมาเลยครับอะไรก็ได้เงี้ย ก็เลยเอาเป็นว่าจะซื้อสบู่1ก้อน แล้วก็ไอ้ Q10 เห็นแล้วว่ามีชื่อ Q10 อยู่ สบู่ก็สักรู้สึกจะก้อนละ200หรือไงนะคะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ Q10 450 เอาตอนกลางคืนดีกว่า เพราะทากลางคืนมันทิ้งไว้ทั้งคืน มันน่าจะแบบใช้ได้ทั้งคืนแบบรักษาเราได้ทั้งคืน ไม่เอากลางวันเอาไว้ที่หลัง และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกัน
อ่า
ก็คิดว่าเอาสักสบู่1ก้อนกับครีม1อย่างดีกว่า
ค่ะ
ถ้าแพ้ก็คือ ไม่เสียดาย แค่นิดหน่อยหรือว่าทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าไม่แพ้ค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แต่พูดถึง พอตอนเย็นไปส่งธนาณัติไอ้ส่งโอนเงินเสร็จปุ๊บรุ่งวันก็โทรอีกครั้งหนึ่งว่าส่งเงินไปแล้วเขาก็ส่งสินค้ามาให้เลยนะคะภายใน3 วันแต่ไม่มีประสบการณ์เหมือนคนอื่นที่ว่าสั่งแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยไม่มีค่ะ3 วันแล้วก็เริ่มใช้
บังเอิญไปเจอลูกชาย
ค่ะ3 วันก็เริ่มใช้สบู่ก่อนไอ้ครีมยังไม่ใช้กลัวจะแพ้พอใช้ไปแล้วมันแสบยิบยิบยิบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นปฏิกิริยาอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่หยุดใช้ก็ใช้สบู่ไปอีก3 วัน อาการแสบก็หายไปแล้วก็เลยใช้ครีมพอใช้ครีมกลางคืนก็ไม่มีอาการแพ้อะไร อีกสักเดือนหนึ่งก็เลยเพิ่มเป็นแบบเอาเช้าอีก1 ขวดอะไรเงี้ย
อ่า
หลังจากนั้นก็ใช้มาเรื่อยๆอะค่ะ ก็จะสลับกันบ้างเป็นสบู่บ้างเป็นครีมตัวนั้นตัวนี้จะผสมกันเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และทีนี้ต่อมาปุ๊บก็ลูกสาวก็แนะนำลูกสาวก็มีสิวมากแต่เขาไม่เชื่อ เขารักษาแพทย์นี่ประมาณสัก2
อืม
แพทย์ได้ แพทย์ที่จบผิวหนังโดยตรงนะคะแล้วก็ครีมต่างๆนานาเขาก็รักษาเสร็จมันก็เห่อขึ้นเห่อขึ้นไปพบแพทย์ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก700แล้วก็นัดเป็นระยะอย่าง2 อาทิตย์พบที ก็ตก เป็นเกือบหมื่นเหมือนกันนะคะ
อืม
ทีนี้ก็แนะนำให้เขาใช้เขายังไม่ยอมใช้อีกเหมือนกันเขาก็สั่งอะไรตามภาษาเขานั่นแหละแต่นี่ก็เรียกเขามาดูทีวี
อ่า
พอเขาดูทีวีเสร็จปุ๊บเขาก็ตกลงเสร็จก็สั่งสบู่มาให้ก่อน กับคิวเทนเหมือนกันเพราะเขาเป็นวัยรุ่นควรจะใช้คิวเทนไม่ต้องบำรุงอะไรมากพอใช้ไปปุ๊บพวกสิวพวกอะไรก็ยุบ แต่ก็บอกเขานะให้พยายามทำความดี
ค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ได้สวดมนต์แต่เขาก็เชื่อนะคะดูอาจารย์เขาก็เริ่มสวดมนต์ไหว้พระทำความดีที่เคยดื้อกับแม่ก็คือแบบนิ่มๆลง ที่เคยก้าวร้าวที่เคยเถียงอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนดีขึ้นอะไรเงี้ยและประสบการณ์อีกอย่างคืออาจารย์บอกว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วชีวิตจะดีขึ้นทีนี้ลูกสาวเขาจบมาเมื่อตอนปี552ประมาณเดือนมีนาก็สอบ
อืม
เขาเรียกว่าสอบงานนะคะสมัครทุกที่ไม่ว่าจะเป็น CP มหาลัยนเรศวรเนี่ยเขาสมัครหลายที่หลายครั้งมากไม่ว่าคณะนู้นเปิดก็สมัครคณะนี้เปิดก็สมัครปรากฏว่าติดข้อเขียนทุกครั้งแต่ไปสัมภาษณ์ที่ไรก็ตกสัมภาษณ์หมดเขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นเด็กเส้นอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บมาระยะหลังนี่ก็เริ่มติดเป็นตอนนั้นยังไม่ใช่เครื่องสำอางนะลูกสาวที่สอบอะ เริ่มติดสำรองอันดับ1แต่ก็ไม่เรียกนะคะ
อืม
ทีนี้พอเขามาใช้เครื่องสำอางได้สัก2 อาทิตย์ ก็ ทางโรงพยาบาลก็เรียกไปเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลฝ่ายไอ้ตรวจสอบไอ้ อะไรนะศูนย์ประกันสุขภาพจะเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลสิทธิต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เริ่มไปทำพอทำได้4 เดือนปุ๊บทางม.นเรศวรก็ เรียกไปรายงานตัวให้ไปอยู่คณะสังคม พอไปอยู่คณะสังคมได้สัก2 อาทิตย์คณะแพทยศาสตร์ก็เรียกอีกนะคะ ให้ไปพบทีนี้เราก็ปรึกษากันว่าหนูจะอยู่คณะสังคมหรือคณะแพทย์แต่ทีนี้ชีวิตแม่ที่อยู่กับคณะแพทย์มาเนี่ย25 ปี26 ปีเนี่ย ชีวิตการทำงานมันไม่ค่อยมีความสุขไม่ใช่ว่ามีความสุขเพราะอะไรเพราะอย่างหนูไปอยู่กับคณะแพทย์ไปเป็นนักวิชาการเนี่ย มัน งานมาเร่งด่วนอย่างสมมุติว่ามีหัวหน้าเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เยอะๆเนี่ยเขาจะเอาเวลานั้นก็ต้องได้เวลานี้ก็ต้องได้และงานการและหนูจะต้องเตรียมเอกสารให้นักวิชาแพทย์ถึง6
ค่ะ
ปีปี 1ถึงปี 6และอะไรอีกมากมายก่ายกองเป็นเลขาคณะเนี่ยเลือกเอาก็แล้วกันว่าระหว่างเงินไอ้ตำแหน่งหน้าที่การงานกับความสุขในการทำงานจะเลือกเอาอันไหนเขาก็เลยเลือกสังคมแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ก็ดีทุกตัวนะคะอย่างเมื่อก่อนนี้เป็นฝ้าสองข้างอย่างที่เล่าเมื่อเช้าวานนะคะก็หายไปหายไม่เคยคุยกับอาจารย์อุบลแต่คุยนานเหมือนกันประมาณชั่วโมงกว่าๆอาจารย์ก็ถามว่ามันหายไปเมื่อไหร่ก็บอกไม่รู้อาจารย์ประมาณสัก 3-4 เดือนมาก็ไม่ได้สังเกตตัวเอง แต่ใช้เครื่องสำอางอันอื่นน่ะหน้าก็ใสดีอะไรดีแต่ใช้ไปใช้มามันเกิดรอย ไอ้ระหว่างคิ้วเป็นสอง